สวัสดีเพื่อนสมาชิกทีเด็ดคริปโตแล้วก็ทองคำนะครับ วันนี้กลับมาพบครูจาวันจันทร์นะเราก็จะมาให้ข่าวสารทองคำนะครับ XAUUSD นะครับ แล้วก็แนวโน้มนะครับของวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดอาทิตย์เลยนะครับ เริ่มเลยนะฮะ ราคาทองคำนะครับมีแนวโน้มปรับตัวต่ำลงนะครับ เพื่อไปทดสอบแนวรับ หนึ่งเก้าสามสองจุดสองห้า ยู เอส ดี ที นะครับ สัปดาห์นี้นะฮะ ประเด็นที่ควรติดตามนะครับ ก็คือการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ unemployment claims แล้วก็ พี เอ็ม ไอ สหรัฐนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องสำคัญก็คือการแถลงการจากธนาคารสหรัฐด้วยนะ หรือเฟดนั่นเองนะครับ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ มีโอกาสทำให้ราคาทองผันผวนได้นะครับ ถ้าตัวเลขประกาศออกมาต่ำนะครับ ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าก็จะเป็นแรงกดให้ราคาทองปรับตัวต่ำลงนะครับ มีโอกาสลงไปนะครับ break out แนวรับ หนึ่งเก้าสามสองจุดสองห้า นะครับ และมีโอกาสไปทดสอบที่ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เลยนะครับ แต่ถ้าตัวเลขประกาศออกมาสูงขึ้นนะฮะ ยู เอส ดี เนี่ยอ่อนค่าลงนะครับ ก็จะเป็นแรงดันนะครับ ให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งเก้าแปดหกจุดสามศูนย์ เพื่อทะลุไป สองพันยี่สิบสองจุดศูนย์ห้า นะครับ ทีนี้ข่าวในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ก็เริ่มแต่พฤหัสเลยนะครับ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ ทุ่มครึ่งนะครับ เกี่ยวกับตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานสหรัฐนะครับ หรือว่า unemployment claims นะครับ แล้วก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตสหรัฐนะครับ Fresh Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการสหรัฐด้วย หรือว่าเรียกว่า Fresh Service พี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ที่บอกว่าต้องระวังนะครับ คือแถลงการจากเฟดนะครับ ก็มานำโดยท่านเดิมครับ คุณพาเวลนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ สามทุ่มนะครับ แล้วก็พฤหัสที่ ยี่สิบสอง สามทุ่มเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสัปดาห์แห่งการแถลงการจากประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับ รายงานนโยบายการเงินล่าสุดต่อคณะกรรมการวุฒิสภาในกรุงวอชิงตันเลยนะครับ ซึ่งแถลงการนี้แบ่งเป็น สอง ช่วงนะครับ ช่วงแรกเป็นการอภิปรายตามที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเรื่องของการตอบคำถามนะครับ ความคิดเห็นในที่ประชุมนะครับ แล้วก็การกำหนดนโยบายการเงินนะครับ ก็อย่างที่บอกมีผลต่อราคาทองอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ส่วนคำทำนายในการเทรดรายวันนะครับ สามารถดูในคอมเมนต์ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้นะครับ